อันนนนั่งอยู่นี่ก็ได้
อืม
โอ้เสื้อนนท์พุ่นน่ะ
I know yesterday.
ห่วย
อานนท์เลย
อันนนท์นี่ผู้ปัดอุปถากพระพุทธเจ้าได้
พระพุทธเจ้าแล้ว
ก็จังว่าเพิ่นไปอุปถากพระพุทธพระอาจารย์นี่เด้
อ่าเด้อบัดนี้เด้อเอากล่าวคำถวายสังฆทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
ไปเที่ยวไปหาไปส่งหั่นเด้ สาธุ
พ่อตู้แม่ตู้นี่เด้อบัดนี้พร้อมทั้งเงินผ้าไตรจีวรเด้อ
จัก จักพ่อตู้หรือแม่ตู้ล่ะเขียนแต่ว่าพ่อเจิม
พ่อเจิมเอาพ่อเจิม
ตู้
แม่ตู้ที่
อ่า เออพ่อเจิมเป็นทุกที่เอาว่าไปตามนั้น
อ่านได้บ่ล่ะอันอันอัน
ตามที่เพิ่นเขียนนั่นล่ะ
ได้ โอ้ยเขาเรียนจบปหนึ่งพุ่น
บ่ย่านว่าบ่เห็นหง ย่านบ่เห็นหงหั่นดอก
ใช้แว่นตาเอาแล้วเนาะ
เออเอา
เขียนหนังสือนามสกุลแบบนี้ใช่ไหม
มีแนวซอยอยู่ดอก
อ่าว่านะโมสามจบพร้อมกันเด้อ
เอาวานะโมเด้อสามเทือพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะว่าน้ำเด้อบาทนี่สุทินัง
สุทินัง
วะตะเมท่านั่ง
วัตเมธานัง
ท่านั่งเม
ทานังเม
ปริสุทัง
ปริสุทธัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยาวหัง
อายาวหัง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคติกาเล
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มายังปันเต
บินดาภัตตานิ
ปินดาปตานิ
มาตกะภัตตานิ
มัตตกะปตานิ
กัปปะลุกขานิ
กัปปะลุคานิ
สะปริวารานิ
สาปริวารานิ
ติจีวรานิ ติจีวรานินั่น
ติจีวรานิ
ติกิวรานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังคัสสา
ภิกขุสังฆสา
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
บินดาภัตตานิ
ปิณฑาปตานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะปตานิ
กัปปะลุกขานิ
กัปปะลุคานิ
ติจีวรานิ
จิติจีวรานิ
จิวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเทวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
สามีภรรยานั่ง
สามีภรรยานัง
ปุตติปุตตานัง
วิติบุตตานัง
เปตานัง
เอตานัง
ที่คลตัง
ทิคารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ท่านที่พวกขาน้อยให้แล้ว
ทานที่พวกกันน้อยให้แล้ว
ด้วยความบริสุทธิ์
ด้วยความบริสุทธิ์
ขอให้อัศวะ
ขอให้อาสวะ
คือเครื่องมักดอง
คือเครื่องหมักดอง
อยู่ในจิตในใจ
อยู่ในจิตในใจ
ที่จะทำให้เกิดทุกข์นั้น
ที่จะทำให้เทุกนั้น
ให้มันสิ้นไป
ให้มันสิ้นไป
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
แก่พระนิพพาน
แก่พระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
ข้างหน้านั่นเถิน
ข้างหน้านั้นเถิด
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแท้พระสงฆ์ผู้เจริญ
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
ข้าน้อยทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเขาบิณฑบาต
ซึ่งเขาบิณฑบาต
มัตตกาภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
ต้นกระพึกเงิน
ต้นกระพือเงิน
พาบังสกุล
ผ้า
พาบังสกุล
ผ้าบางสกุล
พร้อมทั้งเครื่องบริวาร
พร้อมทั้งเครื่องบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งเขาบิณฑบาต
ซึ่งเขาบิณฑบาต
มัตตกะภัตตาหาร
มัตตกะภัตตาหาร
ต้นกระพึกเงิน
ต้นกระพือเงิน
ผ้าบังสุกุล
ผ้าบางสกุล
ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย
ของพวกข้าน้อยทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่พวกข้าน้อยทั้งหลาย
พวกข้าน้อยทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
มีพอเจิม
มีพ่อเจิม
แม่ตู้ที่
แม่จุที
นางน้ำโศกฟอง
นำสุขสอง
ข้าวผ้ารวยฟอง
ข้าวพารวยฟอง
ลุงป้านาอา
ลุงป้านาอา
อุปสาคู่บาอาจารย์
ภาษาครูบาอาจารย์
พี่น้องและญาติมิตร
พี่น้องและญาติมิตร
สามีภรรยา
สามีภรรยา
บุตรีบุตตา
บุตรีบุตตา
หมู่เปรตทั้งหลาย
ผู้เปรตทั้งหลาย
ตลอดทั้งสรรพสัตว์
ตลอดทั้งสรรพสัตว์
และเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ให้มารับเอาผลบุญ
มารับเอาผลบุญ
ที่พวกข้าน้อยอุทิศให้นี้
พวกอน้อยอุทิศให้
ถ้าพวกท่านได้ทุกข์
ถ้าพวกท่านได้ทุกข์
ขอให้พ้นทุกข์
ขอให้พ้นทุกข์
ถ้ามีสุขอยู่แล้ว
ถ้ามีสุขอยู่แล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตราบต่อเท่า
ตราบเท่าเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
ข้างหน้านั่นเถ
ข้างหิน้านั้นเถิด
ด
สาธุ
สา
มาเอานั่น
มาถวาย
อ่าบาทมา
มาเจ้าไปเฮ็ดนะ
มาอานนท์
แก้วไอ้ไอ้แก้ว
พี่
ไปไป
อันนั้นขอเชียร์แน่หน่อยนึงนะลืมเขียนนามสกุลใส่ยัน
มาเพชรเอามา เพชรเอาบาทมาก่อนบาทเพชรเอาบาท
มันหลายเจิมหลายที่นะ
เพชรเอาบาทมาเอาบาทมา
เอาเอาบาตรไปเขียน
เขียน
เขียนให้ก็ได้
อุ้ยลืม
เอามานี่มา
ให้ลุกบ่ลุกบ่ได้โอ้ยปานบ่เฒ่าเนาะ
มานี่มาก็ได้ เอามานี่ เอาพาไปให้เพิ่นนั่นเพิ่นถวาย
เอา
ให้ไม่ตู้นั่นเพชรนั่นเอาเพชรเอา
แม่ตู้ ให้แม่ตู้
ให้แก้วให้แก้วใจนึง
เอาแก้วเอา
เอาไผก็ได้เอา
เอาน้ำแก้วน้ำเลี้ยงเอาเอาอีกอันหนึง
เอาเอาไปถวาย
เออว่าว่าเนี่ยเราต้องถวายเพิ่นตัวนี้
เอาเตรียมเอาเขาลุงกับอานนท์ไปถวาย
เอาเข้ามาเข้ามา
แก้ว We have to put the money
วางไว้
ถวายเลย
อ่ามามาถวายนะวาง
เจ็บ นั่งนี่เจ็บกลัวนี่ก็บ่เจ็บเลย
แต่ว่าความจริงความจริงสีขาวจะเป่าอยู่
นี่นี่
อ่าอันนั้น
อันผู้ผู้ผู้บ่ได้ถวายพนมมือเด้ออนุโมทนาน้ำพวกเพิ่นเด้อให้เข้าใจตามนี้ผู้บ่ได้ถวายอนุโมทนาพนมมือ เออ นั่นก็แปลว่าเฮาก็ได้ซ้ำได้ถวายคือกัน
อ่าวันนี้เนาะเดี๋ยวก่อนสิได้รับพรหยาดน้ำอ่า
นี่เราบ่น้ำอยาก
เห็นไม่ตู้เปียมเพิ่นโอ้ไปที่ไรถามมาแต่อาจารย์วิลาแม่อยากเว้าน้ำอาจารย์วิลาอาจารย์วิลามาหรือบ่ใส่เนาะท่านสองเทื่อสามเทื่อเพิ่นคือสิอยากได้ยินเสียงอาจารย์วิลาซั่นเด้นี่ก็เลยเสียอาจารย์วิลากล่าวโมทนาสาธุนะโมทนาบุญน้ำไม่ตู้กับลูกกับหลานซั่นเด้เดี๋ยวนี้ก่อนสิรับพรเป็นภาษาบาลีเนาะเอาเด้อไงจักโมงเลยนี่
มันสิเบิดโมงแน่
อ่าเดี๋ยวนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง
โมงครึ่งเอาจักมันเป็นอ่าสมมาสมมาพระควรนี่เล็กจะน้อยโมทนาน้ำเพิ่น
สองนาที
เอาแล้วแต่สมมาพระควรนั่นล่ะเสียงโมงครึ่งกันนี่
ขอบคุณญาติโยมทั้งหลายทั้งใกล้ทั้งไกลที่เป็นที่รักที่นับถือรู้แม่เตรียมจะสร้างบุญสร้างกุศล